บ้านสวนศิริChannel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสวนหน่อไม้หวานของคุณย่านวลนะคะ ก็ตั้งแต่รอบก่อนที่เรามาชมนะคะ คุณย่าก็ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เป็นกากดินนะคะ ของมันสำปะหลังนะคะ ค่ะ อันนี้แกบำรุงรักษานะคะ ค่อนข้างโล่งนะคะ เห็นว่าไม่สบายนอนอยู่บ้านนะคะ แอดมินเองก็ไม่สบายเหมือนกันนะคะ วันนี้พามาชมค่ะ บำรุงรักษาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รดน้ำพรวนดินนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ รอบก่อนว่าสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่มองอาชีพ อาชีพ อ่า เพื่อหาอะไรทำนะคะ ถ้า ถ้า อ่า มีที่ว่างนะคะ ก็ปลูกหน่อไม้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะ เห็นคุณย่าบอกว่ารายได้ต่อวันถ้าขยันมาขุดหน่อนะคะ แล้วก็ขายก็ได้อยู่ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่แดดร้อนด้วยค่ะ ค่ะ ปลูกให้เป็นร่มนะคะ ตรงกลางที่เราเห็นนะคะ เมื่อกี้ก็ยังพูดกับ อ่า คุณย่าว่าตกลงมันเป็นหมากหรือว่ามันเป็นมะพร้าว ตกลงแล้วคือคำตอบของมันก็คือเป็นมะพร้าวนะคะ น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะที่เป็น อ่า ต้นเหลืองๆ ใบเหลืองๆ เขียวๆ ตรงนั้น น่าจะเป็นต้นหมากนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ ของคุณย่าที่มันขึ้นอีก ยังไม่ตกแต่งกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราดูชมรอบสวนเลยนะคะ อันนี้ เท่าที่ทราบเลยนะคะ คุณย่าปลูกได้สามปีแล้วนะคะ แกก็ทำได้เรื่อยๆนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ตั้งแต่ล็อก ล็อกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คือเพิ่งขยายเพิ่มไปเป็นล็อกที่ห้า ทั้งหมดประมาณสองงานนะคะ สองงานเศษๆนะคะ ค่ะ การให้ปุ๋ยนะคะ ส่วนมากคุณย่าเนี่ยชอบ ชอบอะไรที่เป็น อ่า ธรรมชาตินะคะ ก็เลยเน้นพวกแกลบดำ ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เป็นกากดินค่ะ กากดินสำปะหลังนะคะ ก็ฝากให้แอดมินไปเอามาให้จากโรงแป้งนะคะ ค่ะ นะคะ นี่หน่อไม้นะคะ ก็จะเป็นหน่อประมาณนี้นะคะ เห็นไหมค่ะ อันนี้เราไม่เจอคุณย่านะคะ คุณย่าไม่สบายอยู่บ้านนะคะ เดินมาชมเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จริงๆถ้าขยันตกแต่งกิ่งนะคะ เอา เอาด้านที่เป็นกิ่งเศษแบบนี้ออกบาง บางมุม มุมนั้นนะคะ ก็ ก็จะทำให้ดูโล่งตาสะอาดดีนะคะ อืม ค่ะใส่นะคะ เห็นไหมคะนี่อย่างหน่อนี้มีนะคะ เนี่ย ก็ขุดได้แล้วนะคะแบบนี้ นะคะ ขยันใส่น้ำนะคะบำรุงดินนะคะ ก็จะได้เรื่อยๆนะคะ แต่เห็นบอกว่ายังไม่มีเวลามาขุดเลยนะคะ ไม่สบายอยู่นะคะ รักษาตัวรักษากายกันอยู่ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ต้นหมากค่ะ เรามาดูอีกแถวหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ยังไม่แต่งกิ่งนะคะ มันก็จะรกรุงรังแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ซอยนี้ทั้งซอยเลยนะคะ ยังไม่มีการแต่งกิ่งนะคะ หน่อไม้ก็ขึ้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ ย่าก็บอกไว้นะคะ ถ้าอยากกินก็มาเอาได้เลย แอดมินก็ยังไม่สะดวกสักทีนะคะ วันนี้เดินมาชมนะคะ มาดูสวนมันนะคะ ก็เลยแวะมานะคะ ค่ะ โหอันนี้รกรุงรังมากเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตกแต่งเลย มันก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะ เนี่ย ค่ะ ก็ค่อนข้างจะแบบชีวิตยุ่งเหยิงเลยนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ฝากดูถึง เอฟ ซี นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนแอดมินนะคะ แอดมินในไข้นะคะ สามสี่ วันแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ยังค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นคุณยารดน้ำต้นไม้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว มีการวางระบบน้ำอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ สวนของคุณย่านะคะ ที่ว่าตั้งใจจะมาหาคุณย่าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ว่าจะมาขอ จุลินทรีย์สังเคราะห์นะคะ ของคุณย่ามีว่าจะเอาลองไปฉีดต้นมันดูนะคะ ที่ว่าใบหยิกใบด่างนะคะ ของแอดมิน เดี๋ยวเราแอบไปดู หนองบัวนะคะ ของคุณย่าที่เลี้ยงไว้สักหน่อยนะคะ อันนี้สวนมันนะคะ ไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ ดูสภาพนะคะ เพราะว่าคุณย่าสั่งไม่ให้ฉีดยานะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะมากู้อีกสักพักใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็สระนะคะ สระน้ำเป็นเลี้ยงปลานะ คุณย่านี่ชอบเลี้ยงค่ะ แต่พอจะขายปุ๊บสงสารปลาค่ะ มาดูน้องบัวนะคะ มองหน้าเป็นแถวเลยนะคะ ลูกวัวสวยมากค่ะ นะคะ ล่าสุดเขาเพิ่งจะคลอดนะคะ ตัวตัวสีน้ำตาลนะคะ นี่เขา ตัวนี้คลอดได้ประมาณสองเดือนแล้ว พ่อเขาน่าจะเป็นชาลาเล่นะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ชอบ อ่ะคุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิ รวมๆมีห้าตัวนะคะ สอง สี่ อ่ะ หกตัวกับตัวเล็กนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ที่ตักออกมาแล้วนะคะ เตรียมจะเอาไปใส่นะคะ ขยันกันมากเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนนะคะ ที่เป็นต้นยางนานะคะ ไม้พะยูงก็มีค่ะ แล้วก็ จะเป็นต้นสักนะคะ และที่ทราบเลยก็คือจะมีพวก อ่า หญ้าหวาน แล้วก็หญ้าเนเปียนะคะ ผสม นอกนั้นก็จะมีพวกผักหวานก็มีค่ะ นะคะ กระเจียวหวานก็มีค่ะ ค่ะ ก็ร่มรื่นค่ะ ธรรมชาติดีนะคะ คุณย่าชอบปลูก อะไรจิปาถะเลยนะคะ ตอนนี้เห็นว่าอยากได้พวกกล้วยนะคะ ให้หาพวกกล้วยกล้วยมาให้ ก็ไม่รู้เอาไปลงตรงไหนเหมือนกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาชมนะคะ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนสิริด้วยนะคะ ค่ะ แอดมินก็ขอจบ อ่า คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ